สวัสดีครับช่างไม้ท่านที่ชอบ DIY เบื่อไหมครับ จะคว้านรูไม้ทียุ่งยาก เรามีสินค้ามานำเสนอชุดดอกคว้านไม้ขนาด 15-35 มิลลิเมตรคว้านรูวงกลมสวย ให้งานของท่านสวยเนียนอย่างมืออาชีพ หากท่านใดสนใจพิมพ์ชื่อที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับ